ว่าเขาเติมเข้าไปเพราะว่า
ใส่ในกาแฟเลย
ไปบำรุงสมองของคนที่กินนะคะให้แบบว่าสมองมีความจำที่ดีนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็วิตามิน
โอ้เนี่ยค่ะ
A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก คือเขาจัดเต็มมาเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วอยากจะบอกว่าหนึ่งซองนี้ก็คือจุใจมากๆเลย
โอ้ยขอบอก
ก็คือได้เต็มเต็มแก้วแบบนี้เลย
นะคะสามสิบห้ากรัมค่ะก็
อืมเยอะมากๆไม่ต้องแบ่งทานนะคุณผู้ชมเราต้องทานทีเดียวเลย
อืมนะ
ก็คือจะได้รับสารอาหารไปเต็มๆเลยภายในหนึ่งซองนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะสะดวกเบอร์ไหนก็โทรไปเบอร์นั้นเลยน้องพี่ติ๊กรับรองว่าถ้าคุณได้ลิ้มลองเพียงแค่หนึ่งซองเท่านั้นนะเพียงแค่คุณฉีกซองคุณก็จะติดใจแน่ๆกับกาแฟเพียวริคอปจากเพียวไลฟ์ค่ะ
โอ้นะคะ นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเขาไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีหนุ่มรอมาแชร์ประสบการณ์นะคะความประทับใจที่มีต่อเพียวรีคอปกันค่ะ
อืม สักครู่เดียวค่ะ
ผมเป็นคนที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวัน มีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีมาก รสชาติเป็นที่ประทับใจกว่ากาแฟยี่ห้ออื่น มิตรสหายเพื่อนฝูง หรือลูกน้องที่ทำงานก็จะใช้กาแฟเพียวรีคอป เป็นกาแฟสำหรับรับแขกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปกติน้องติ๊กเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะบ่เคยมีกาแฟตัวใดที่สามารถได้ใจน้องติ๊กไปนะคะพอมาเจอเพียวรีคอฟนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่น้องติ๊กบอกเจ้าของได้เลยว่านี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่ตามหามานาน รสชาติก็ดี รสชาติอร่อยหอมนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีวิตามิน A วิตามิน B นะคะโอเมก้าสามแล้วยังมีแคลเซียม ก็เลยบอกเจ้าของว่าจะบ่เปลี่ยนใจอีกต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะเป็นกาแฟที่อยู่ในใจของน้องติ๊กค่ะ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
เป็นคนผิวแห้งแห้งมาก แล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องใต้ ท้องแขนนะคะจะเป็นผดอะค่ะ ก็ตั้งแต่ทานมาสัปดาห์แรกก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเริ่มสว่างขึ้น อย่างรอยแผลเป็นเรื่องรอยสิวอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนอะเป็นเดือนนะคะกว่าจะหายแต่ตอนนี้อาทิตย์เดียวก็หายแล้วค่ะผดใต้ท้องแขนตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น มีความสุขใส่เสื้อผ้าไม่ว่าจะไปไหนอย่างเงี้ยจะออกแดดก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าผิวเราก็ค่อนข้างแข็งแรงขึ้นมากกว่าแต่ก่อนค่ะ
เพียวไลท์ขอเสนอคอลลาไฟคอลลาเจนเข้มข้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่น ผลิตจากปลาเทลาเปียที่สกัดมาเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์ไดเปปไทด์ที่ได้การยอมรับแล้วว่าสามารถสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายได้มากที่สุด และสามารถดูดซึมและนำมาใช้ได้ง่ายที่สุดเพียวไลท์คอลลาไฟหนึ่งแพ็คมีปริมาณ หนึ่งแสน มิลลิกรัม คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
โดยปกติผมก็จะทานกาแฟเป็นประจำนะครับ กาแฟที่ยี่ห้ออื่นที่กินมาเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรื่องรสชาติบางครั้งมันไม่ค่อยถูกปากเปลี่ยนไปบ้างยิ่งชงเองยิ่งไม่ได้เรื่องเลยได้มีโอกาสมาลองเพียวริคอปกาแฟคุณภาพตัวนี้นะครับมันทำให้ผมได้รู้ว่ารสชาติกาแฟที่อร่อยกลมกล่อมมันมีอยู่ในโลกนี้ผมดื่มเพียวคอปทุกวันเช้าเย็น นะครับเพื่อจะให้ทำงานต่อได้แล้วที่สำคัญที่สุดเขามีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายถึงเก้าชนิดดื่มแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพผมรักใครชอบใครผมก็จะแนะนำให้ทานพิวริคอปเพราะว่าผมชอบและผมเชื่อมั่นในรสชาติถ้าหากทานแล้วติดใจแน่นอนอยากให้ผู้ชมทางบ้านลองชิมดูนะครับรับรองจะติดใจ
เพียวริคอฟกาแฟปรุงสำเร็จสายพันธุ์อาราบิก้าที่รวมวิตามินและแร่ธาตุที่มีคุณค่าถึง เก้า ชนิด ช่วยให้คุณสดชื่น กระปรี้กระเปร่า อิ่มท้อง และควบคุมน้ำหนักได้ไปในตัว สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วงเพียวไลฟ์พารวย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะในเพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์นะคะเบรกนี้ก็เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะแล้วเราก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะที่จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับความประทับใจนะคะว่าทำไมถึงรักและหลงไหลในการกินกาแฟจากเพียวริคอปมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอต้อนรับพี่เอกอดิศรค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับสวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะนะคะ
ดีครับ
อืม
จริงๆแล้วนะคะก็มีคุณผู้ชมที่ประทับใจนะคะ ในตัวเพียวริคอปเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดอยากมาร่วมรายการเช่นเดียวกัน
อือฮึ
ใช
ครับเยอะมาก
แต่ว่า
่ ก็อาจจะเดินทางไม่
บ่สะดวกในการเดิน
ใช่ค่อนข้าง
สะดวก
ทาง
ไกลฮะเราอยู่กรุงเทพ
เนาะ นะคะ และพี่เอกเป็นคนหนึ่งที่เป็นคอกาแฟ
อือฮึ ใช่ครับ
นะคะ อยากจะให้พี่เอกเนี่ยซอยแบบว่าเอ่อเว่าความรู้สึกเจ้าของนะคะ
ครับ
ที่มีต่อเพียวริคอปให้ฟังเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆแล้วอะพี่ก็เป็นคนที่คนหนึ่งนะที่แบบว่าทานกาแฟตัวพิวเขาเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านเกิด
ค่ะ อืม นะจังไดโอ
อ่าที่จังหวัดชลบุรี
อื้ ม
อ่าแล้วที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยก็มีเพื่อนฝูงมากมายนะที่แบบว่าเออทำกิจการส่วนตัวแล้วก็มีเพื่อนพี่คนหนึ่งน่ะก็ได้เปิดกิจการเกี่ยวกับเออสตูดิโอ
อืม อ่า
แล้วก็บวกกับการทำร้านกาแฟสดด้วย
โอ้ยดี
อ่า
อืม
เลยนะคะ
นะดูดีใช่ไหมแล้วก็พี่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาแล้วก็ได้ลองเอาตัวกาแฟพิลิคอฟเนี่ย
อืม ค่ะ
เออให้เขาลองทานตอนแรกคือให้เขาได้ลองทานก่อนแล้ว
เป็นยังไง อืมค่ะ
แล้วถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง
ว่าจังไดเนี่ยค่ะ
เขาก็บอก เออเฮ้ยแม่งหอม
โอ้
เออหอมหอมแล้วก็อร่อยอะไรเงี้ย
อืม
เราเปรียบเทียบกับกาแฟสดที่เขาเอ่อ
ขายอยู่แล้ว
จำหน่ายอยู่
อืม
อืม
เออบอกเฮ้ยสู้ได้พอได้เออก็ถามราคาต้นทุนเท่าไหร่เออเราก็บอกไปโอเค จำหน่ายได้แล้วก็ก็คือลองให้เขาแบบว่าทำเป็นสูตรที่แบบว่าขายในร้านดู
อ่า
จะต้องมีกาแฟเย็นด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่กาแฟเย็นก็เราก็บอกสูตรให้เขาไป
อืม โอ้โห มีสูตรให้อีกต่างหาก
อ่า อ่ามีมีสูตรให้มีสูตรให้แล้วพอหลังจาก
เอาตัว
คือตอนแรกเขาก็ยังขอลองลองดูก่อนก็สั่งไปสามกล่อง
ค่ะ อืม
สามกล่องอาลองดูว่า เออเป็นยังไงบ้างคือในในเมนูของร้านเขาว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ทั่วไป
เออ เอสเปรสโซ่ เอ่อทั่วไปเนี้ยอันเนี้ยก็เราก็คิดเมนูให้เขาก็เป็นแบบกาแฟสูตรควบคุมน้ำหนัก
นะคะ อ๋อ
อ่าเท่านั้นแหละ
สะดุดตาเลย
พอ สะดุดตาแล้วทีเนี้ยในกลุ่ม อ่าร้านของพี่เนี่ยร้านของเพื่อนพี่เนี่ยก็คือเขาอยู่ในละแวกมหาวิทยาลัย
ค่ะ อ๋
อืม
อ่าเด็กๆรักสุขภาพอยากผอมอยากอะไรเงี้ยเยอะ
อ อืม โอ้ นะคะ
เออพอเปิดพออ่ะเราเราก็อ่าแบ่งให้เขาแล้วลอง test ดูลองตอนแรกเขาก็
สามกองมันวะค่ะอ่า
สามกล่องก่อนอะไรเงี้ยก็ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งออเดอร์มา
ตาจังไหนเนี่ย
อืม
อ่ะครึ่งโหล
โอ้โห นะคะแสดง
อืม
เออ
ว่าบ่ธรรมดาผลตอบรับต้อง
ต้องขายด
ใช่
ดี
ี
ใช่ครึ่งก็บอกเออสั่งเพิ่มไว้ครึ่งโหลเพราะว่าอะไรคือแบบว่าเด็กเขาเวลาส่วนใหญ่วัยรุ่นเขาก็มาถ่ายรูปมาทำสตูดิโออะไรเงี้ย
นะ อืม
แล้วก็แบบมาแวะทานกาแฟอะไรเงี้ย
นิดนึง
ใช่แล้วเขาปรากฏว่าเออเขาเห็นว่ามันควบคุมน้ำหนักแล้วแบบว่าเออมันแตกต่างจาก
อืมนะ กาแฟทั่วไปนะ
กาแฟ ใช่มันแตกต่างจากเมนูอื่นๆที่เขาเคยลองทานมา
ค่ะ
เออแล้วเขาก็ลองทานดูปรากฏว่าติดใจ
โอ้โหเดี๋ยวบ่
อืม
เออ
ติดใจได้ยังไงรสชาติกับจังสี่เลยหอมแบบ
ใช่
ใช
ว่า
หอมก่รุ่นมาก
คือแบบได้คือถ้าชงนะคะ คือได้กลิ่นทั้งสั่นเลย
ใช่
อืมนี่ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือแบบว่าพอมีออเดอร์มาเนี่ยก็เพื่อนก็อ่ะเปิดเป็นสมัครสมาชิกไป
โอ้โหนะคะ
อืม
เรียบร้อยเลยก็
โอ้
หลังจากนี้ก็คงแบบว่า เอาคงเป็นประจำแล้วล่ะคงแบบเออื
อ
อืม
ม
ก็ทำเป็นประจำละก็เพิ่มเป็นเมนูพิเศษในร้านเลย
อืม นะคะเห็นบ่ค่ะว่าการทำเพียวไรบ่ต้องเบาอหย่างไรบ่ต้องไปขยันขยอนะคะแค่แบบอ้าลองกินมึงดูแก้วหนึ่งหลังจากนั้นมาเป็นสมาชิกโดยที่เขาบ่ต้องไปขยันขยอนะคะง่ายๆ
อืม ใช่ ใช่ เออ ใช่
ก็สามารถเพิ่ม
เลยนะ
อ่า
รายได้ให้พี่เอก
นะ
ใช่
นะคะแล้วก็เพื่อนพี่เอกได้แล้วเนาะ
ครับผม ใช่ตอนนี้เขาก็เป็นสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม
กาแฟพิริคอฟไปที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะและรับรองค่ะ
อืม
อืม
ว่าบ่มีร้านใดที่อร่อยขนาดนี้
อืม
เป็นกาแฟควบคุมน้ำหนักอีกต่างหากนะ
ใช่ครับ ใช่ดีดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจคือแบบเหมือนกับว่าเขาเปิดเป็นร้านกาแฟสด
นะคะ ค่ะ
เขาได้กำไรส่วนต่างจากการค้าปลีกอยู่แล้ว
โอ้แมน
อ่าแต่สิ่งที่ได้ตอบมาเนี่ย
ค่ะ
คือแบบว่าเป็นผลตอบแทนคืนกลับกับการบริหารธุรกิจด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยนะ
อืม
ใช
ได้สอง่ทางนะ
ใช่
ขอบอกเลยโดยเฉพาะคนที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะ จะเป็นร้านเสริมสวยก็ดี
อือฮึ
หรือว่าร้านขายพวกสวยๆงามๆก็ดี
ครับ ใช่
คิดเบิ่งว่าคุณได้ทั้งส่วนต่าง
อือฮึ
คุณได้ทั้งนะคะ ผลตอบกลับที่มาเอ่อจากเพียวไล
ใช่ครับ
นะคะที่จะโอนเข้าบัญชีให้นะคะนี่แหละถ้าคุณมีการแบบบอกต่อ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะ ได้มาสองทาง คุณคิดว่าคุ้มค่าหรือบอและอยากเห็นหรือบอ
อืม ใช่ครับเป็น
อ๋อง่ายๆนะคะ
ง่ายมาก
แล้วของดีอยู่แล้วรับรองค่ะว่ากินแล้วเนี่ยหรือว่าซื้อแล้วเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอน
แน่นอนครับทุกคนที่ลองแล้วทานแล้ว
นะคะ
ก็ต้องติดใจ
ซื้อซ้ำทุกคน
อืม
ใช
ติดใจทุกค่น
นะคะฉะนั้นท่านใดอยากลองนะคะ
อืม
โทรกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้น
ใช่อย่างที่
ใช่ครับ
อยู่หน้าจอนะคะ
บอกไปนะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้จริงๆนะคุณผู้
อ่า
อืม
ชม
อ่าแอบบอกให้นิดนึงนะถ้าแบบว่าท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่ามีธุรกิจร้านกาแฟหรือว่ามีหน้าร้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่าพลาดโอกาสเลยฮะเดี๋ยวถ้าสนใจจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ให้โทรติดต่อมาได้ ทางผมไม่หวงสูตร
นะ
อ่ามีสูตรการทำกาแฟร้อนเนี่ยก็คือชงปกติ
อืม
แต่กาแฟเย็นเนี่ยจะให้อร่อยเนี่ยมีการเติม
ค่ะ บางสิ่งอ่า
น้ำตาลสูตรน้ำตาลนมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
ก็เพิ่ม
ถ้าใคร
นะคะ
ความหวานไป
สนใจจริงๆอ่ะโทรเข้ามาเดี๋ยวบอกให้รับรองติดใจอร่อยแน่นอน
เอาล่ะอย่างนี้ต้องบอกเบอร์แล้วพี่เอก
ใช่ครับ ถ้าผู้ชมท่านใดนะที่สนใจที่แบบว่ามีร้านกาแฟหรือว่าอยากจะลองชิมกาแฟ หรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนสมาชิกเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด สอง เก้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด สอง เก้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ครับ มีสูตรให้ด้วยนะครับ
โอ
อื้
<laughs> นี
ม
นี่ล่ะค่ะนะคะ
่
ผู้ใดที่อยากทานกาแฟอร่อยแบบนี้ถ้าคุณยังบ่ทานได้มั่นใจค่ะสั่งออเดอร์ไปกินกันสก่อนเนาะจักสองสามกล่องนะคะ
อือหือ ใช่
รับรองค่ะว่าคุณต้องกลับมาซื้อซ้ำอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ
และมื้อนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอกของเราค่ะขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะและนะคะ แล้วก็ถือโอกาสลากันไปในมื้อนี้ค่ะ
อืม
สามารถติดตามเฮาได้ทุกวันนั่นเองค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอา